หมกปลาซิวน้อย หางแดง แซ่บๆใส่ใบกะแยงผักกะแยง ปลาซิวน้อยใส่ผักกะแยงหอมๆ สวัสดีเช้านี้พี่น้องพามาเบิ่งน้ำคุกฝนตกกระหน่ำ น้ำขึ้น นี่เห็นเขาเจ้ามายกใส่น้อยยกสะดุ้ง มันใส่อีกฝั่งหนึ่ง น้ำไหลหลาก ฝนตก เบิดมือเบิดคืน มือหนึ่ง ว่าหนักแดดอยู่ดอกวะ บรรยากาศขึ้นบกยามเช้า สะพานเข้าหมู่บ้าน ยามเช้า น้ำไหลรัวไหลลวงยังบ่ล้นคู่ฝายพี่น้อง โอ้น้ำไหลพี่น้อง เขาจะไปยกใส่คือเห็นขี่รถมาอยู่เขาใส่ปัญญาไปอีกฝั่งหนึ่งฝายฝั่งหนึ่ง ครับน้ำสะพานกรมทางหลวงพี่น้อง กรมทางหลวง กรมทางหลวง น้ำไหลมา คือเห็นเขาเจ้ามายกพวกไปใส่พวกคน ไหลรัวไหลลวง หล่นออกมา ไหลลงมาฝายพี่น้อง มันตกได้เมื่อคืนหึมหึมอยู่สองรอบ <coughs> กลางวันมันแดดอยู่ น้ำไหลลวไหลลวงมาก ไหลลง น้ำไหลลงมาฝาย ว่าสิมายังเพิ่นยกป่าคือไปเห็นบุ เราไปยกใส่บุนี่ สงสัยอันนี้มันไหลข้ามไปนั่น มันบ่หล่นตรงนี้ สงสัยมันหล่นแต่มื้อวานดอกพี่น้องดู น้ำไหลรัวไหลลวง พาไปเบิ่งน้ำพี่น้อง คนยกป่าเขาจะไปยกใส่มันลงทาบ่ได้เขาจะบ่ลงเนี่ยมั้ง โอ้ มันยังบ่ล้นตอนนี้พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันช่วงนี้ปีนี้มันก็แห้งแล้งอยู่ พายุเพิ่งมาเนาะ น้ำไหล ไหลรัวไหลลวง ตกลงในสา ข้างว่ายน้ำบ่เป็น นี่สะพานข้ามไป ตัดเอาไม้ให้ ยังบ่ล้นเท่าใดพี่น้อง ถ้าตกอีกคืน มื้อนี้เบิดมื้อเบิดเว็น หรือว่า 3 มื้อมันก็สิล้น มันจะมายกปลาก็สิได้แล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง พามาชม พามาชมบรรยากาศ ฝนตกเบิดคืนมื้อคืนนี่ มื้อนี้ก็สิแดดตอนเช้า บ่รู้ว่าเห็ดออกบ่ สิได้ไปเลาะเบิ่งจอบเบิ่งเห็ดอยู่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า น้ำยังบ่ล้นฝาย ยังบ่ล้นคุก ห้วยคุก สงสัยต้องไปอยู่ฝั่งพุ้น มันจะมีห้วยคุกฝั่งพุ้นอยู่พี่น้อง ยามแล้งกับยามหนาวมาแล้งมากับ เอางัวควายมาล่ามนำท่งนำนาแถวนี้พี่น้อง เช้านี้สวัสดียามเช้า สบายดีพี่น้องสุขุสุคนฝั่งลาว แล้วก็ Hello everyone, good morning from my village. I have come to the look at some the front. น้ำจังสิท่วม สวัสดี Привет Привет เป็นภาษารัสเซียตอนสวัสดีตอนเช้า Привет พี่น้อง อยู่ที่เฮ็ดงานอยู่โรงแรมก็เว้าได้หลายภาษา บ่ได้เว้าโดนก็สิลืมแล้วพี่น้อง เรียนมาก็ลืมได้อยู่เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ได้ใช้ เพราะเรื่องภาษาก็ได้ นี่มื้อนี้เช้านี้พามาชมบรรยากาศยามเช้า ฝนตก ตัวนี้น้ำมันก็สิขึ้น ถ้าตกแฮงอีกมื้อนี้ หรือว่าเบิดมื้อ หรือกลางคืนอีกมื้อนี้ ล้นนี่พี่น้อง ล้นเบิดเลย ข้ามไปดูฝั่งนั้นบ่ได้ น้ำล้น ฝั่งนั้นก็ยังทะลักออกมา บรรยากาศเหมือน 7 โมงกว่าเลยดิ มันคือสิครึ้ม หรือว่าสายๆ พอเลยบ่ายๆ ยังสิแดด คิดว่านะ เพราะส่วนมากมันสิแดดๆ ตอนออกบ่ายๆ สายๆ กรมถนนทางหลวงพี่น้อง นึกว่าสนามรันเวย์เครื่องบินพุ้นล่ะ ไปแล้วพี่น้อง SAO THAI BAN ไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เจ้าด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็สิไปเยี่ยมไปเยียนถึงทุกคนเนาะ ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ นะ เป็นกำลังใจ เฮ็ดมา 2-3 ปีแล้วยังบ่ผ่าน ผ่านยากยาก ยูทูบก็ได้ ยอดวิวก็แล่นขึ้นแล่นลง ฮ้ายก็น้ำแห้ง น้ำขึ้นน้ำลง คือฝนตกคือร้าน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย Thank you all for the supporting or comments anything. See you next time. อ้อยหน้าหมู่ กับพี่น้องกันละพี่น้อง พี่น้อง SAO THAI BAN เกือบทั้งหมู่บ้าน ไปเราเจอกันใหม่พี่น้อง พามาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา น้ำท่วม หลังฝนตก แต่ว่าอาจจะมีอีกคืนนี่ ช่วงนี้พายุเข้า พายุจากเวียดนามเนาะ ประเทศใดก็น้ำท่วม น้ำไหลหลาก ดูเกาหลีนะ มีโตน มีโตนพี่น้องเอ้ย คนไทยก็ตายก็มี อีโตนชาติเขาเจ้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลก็ยังนั่นเนาะ เว้าแล้วก็สิเว้าหลายใหญ่ห่าง เจอกันใหม่พี่น้อง เจอกันใหม่ ลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ อันนี้สถานะในการที่พามาชมหลังฝนตกเมื่อคืนนี่ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย